คือหยกค่ะ สวยมาก เป็นรูปผักกาดเห็นไหมคะ สวยมากหยก สวยจริงๆ สวยจริงๆ โต๊ะอาหารนะคะ โอ้โห ไฮโซมาก
คงเป็นพวกเจ้าพญา
เครื่องแก้วค่ะ สวยงามมากค่ะ โอ้โห โอ้โอ้โห
เครื่องแก้วอลังมาก
โอ้รีเมเจียชอบอย่างเงี้ย โอ้ ฟังหอยมุกเหรอ
ใช่
เรารู้ได้ไง
นี่ไง
เออ
นี่ไง
สวยมาก จริงๆแล้วนี่มีชั้นสอง
จะหายากนะคะที่บ้านที่ว่าตรงกลางอ่ะมันเป็นระเบียง
อืม
ทำให้เห็นเนี่ยดูสิ
เนาะมองจากสวยสวย
แขกไปใครมาอลังดูบันไดยังโอ้โหดูบันไดขึ้นอ่ะ
ชั้นสองห้องแบบ คือสวยมากอะ โอ้โหมุมนี้น่าถ่ายรูปเอสวยมากเนาะ มุมนี้สวยจริงๆสวยจริง
พี่ว่าพี่จะเอาไปตั้งที่บ้านน่ะเนี่ย
เออ ห้องแต่งตัว แล้วก็ห้องแต่งงานเหรอ โอ้โห
เป็นเตียงแต่งงานแต่งเตียงคู่บ่าวสาว
เตียงคู่บ่าวสาวเนาะ อันนี้คือ
อลังอ่ะ
ที่ล้างหน้า นี่โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ อันนี้คือที่นั่งหรือที่นอนที่นอนเหมือนกัน
โซฟาป่ะ
มาโซฟาเหรอ สวยสวยสวยไก่อ่ะเอ๋
ต้องเป็นเคล็ดสิ
เป็นเคสคือ
การแต่งงานต้องมีเคล็ดแบบว่าเอาไก่ออกลูกออกหลาน
จะได้ ออกลูกออกหลาน
นี่ไง ตกใจเป็นไก่
ความเชื่อ
ดูซูมสิ
เป็นไก่สิเนี่ย
ไก่
โอ
ต้องมีเคล็ด
้ เป็นความเชื่อของเขาก็คล้ายๆคนไทย
อ่างล้างหน้าพอ
เห็นแล้ว
ให้ผัวล้างหน้าเสร็จปุ๊บเมียก็เอาไปทิ้งนะ
อ๋อ
เนี่ย หน้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ล้างหน้าไก่อีกรอบหนึ่ง ผัวไว้ล้างหน้าเมียไว้ล้างหี
กำเสีย ผัวฉันแฟนฉันน่ะ
ใครอยากกินยกมือขึ้น
ยูโซรักรักลีเรบี
Are you local? Are you local?
Chinese and Indian.
Chinese, Indian. What's your name?
Avinish.
ฮะ
Not in
อ๋อ
How old are you?
เอ็กทีนโอ้สเปน
18 18 กำลังหวาน
น่ากินใช่ไหม
ใช่ค่ะน่ากินใช่ไหม
ดีนะ
กินปี้ก่อน
ใครๆก็อยากกินเขา
จริงเหรอ
อยากกินปี้ก่อน
ยายจะกันอยู่ handsome boy
Oh, thank you.
อ่า
ให้กินปี้ก่อนคำตอบสุดท้ายไม่กิน
ไม่ดีจ้า
เพราะเราคือกระเทยเท่า
ที่โชว์เลิฟรีมบ๊าย
ป่ะตัว
เขาถามบอกว่า
บาย
คุณน่ะสูงจะเล่นบาสเกตบอล